สวัสดียามเย็น เดี๋ยววันนี้เรามาทำอาหารกินกันดีกว่า เมนูของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำต้มยำปลาคังนี่เลย วันนี้เราไปซื้อ ปลาคังมาจากที่ตลาดนัดเมื่อเย็นนี้
อันดับแรกเลยเดี๋ยวไปกันแบบเร็วๆเลย ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ใช้น้ำประมาณ2เสี้ยก็ประมาณเท่าไหร่500 ml นิดๆนะ ไม่เกิน600 ml
ใส่เครื่องต้มยำพื้นฐานเลย ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงนะ พอเห็นเริ่มได้ที่ปุ๊บก็ เดี๋ยวเราใส่พริกลงไปก่อน พริกแห้งกับพริกสดผสมกัน
ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเลยนะ อันนี้ แล้วแต่ชอบเลย อันนี้ของเราเอารส วันนี้ขอกินรสจัดนิดนึง
เร่งไฟไปเลย เดี๋ยวเรารอให้มันเดือด อย่าให้เดือดมาก เพราะว่า อย่าให้เดือดนาน เพราะถ้าเดือดนาน ปุ๊บไอ้พวกรสชาติของสมุนไพรมันจะหายไป ก็เอาแค่พอประมาณ ใส่ปลาลงไป เหมือนเดิมนะครับ ใส่ปลาอย่าเพิ่งไปคนมัน ใส่แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง กดให้มันจมน้ำไป นี่ให้ดูใกล้ๆ นี่ ระหว่างนี้ก็ เราเร่งไฟไปเลยนะ แล้วก็รอให้มันเดือดก่อน แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงกันแหละ นี้มาในส่วนขั้นตอนของการปรุง อันดับแรกเลยก็ น้ำปลานะครับ น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ อันนี้คือโต๊ะของเรา ลองก่อน แล้วก็เพิ่มความนัว เราจะใส่ผงปรุงรสเข้าไปนิดนึง แล้วก็คนๆให้ส่วนผสมมันเข้ากัน พอเลยปิดแก๊สนะครับ คราวนี้ก็ ใส่ มะนาว มะนาวสัก ลอง2 ช้อนก่อนนะ เหมือนเช่นเคยมะนาว เติมมะนาวสดลงไปนิดนึงนี่มันจะได้มีกลิ่นมะนาว ไปต่อกันเลยอันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงนะครับ ก็ใส่ใบกะเพรากับ ผักชีใบเลื่อยนะผักชี ฝรั่งนั่นเอง
แล้วก็กดลงไปนิดเดียวเพราะว่ายังไงมันก็สุกเพราะน้ำมันร้อนแหละนี่
โอ้หอมมาก เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนี่เป็นไง ฮะ เนื้อปลาคังนี่แบบเป็นก้อนๆเลยนี่ไม่มีแตกเลย ไปเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเตรียมกินข้าวดีกว่า